ดูองค์นี้อีกองค์หนึ่งครับ ซึ่ง เป็นส่วนที่ มีลักษณะก็เหมือนกับเม็ดข้าวสุกนะครับ ก็จะเป็นก้อนๆก้อนๆอยู่ตามองค์พระเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าคราบเขียวๆก็คือขึ้นตามซอกขององค์พระนะครับ ก็เป็นลักษณะเดียวกันกับสิ่งที่เกิดคำถาม ซึ่งในคำถาม ก็มักจะ ได้รับคำตอบ เหมือนกัน นะเพราะว่า ไปเอามาแต่ละที่ ไปหามาแต่ละที่แต่ละแห่ง คนที่เป็นเจ้าของ มักจะพูดในทำนองเดียวกันว่า ทำไมเป็นก้อนๆนะด้วยเหตุผลอะไรและทำไมต้องมีคราบสีเขียวตามซอกต่างๆด้วยเหตุผลอะไร โดยส่วนใหญ่ก็จะตอบ ไม่ต่างกันเลยเหมือนกันเลยนะซึ่งคำตอบที่ได้รับนี่ก็จะเหมือนกันเหมือนกันยังไงก็คือ ก็เหมือนกันว่า ที่ลักษณะเป็นก้อนๆนี่เขาบอกว่าเป็นก้อนข้าวเหนียวนะ แล้วก็ ผงพายกุมารนี่จะต้องเลี้ยงด้วย ลักษณะของก้อนข้าวเหนียวในลักษณะแบบนี้ นะอันนี้ก็คือเป็นคำตอบที่ทุกคนก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับแล้วส่วนที่เป็นคราบเขียวๆที่เกิดขึ้น ตามซอกต่างๆขององค์พระล่ะนะก็ถาม ไป ก็จะมีคำตอบว่า นี่แหละก็คือ ผงกระดูกนะเมื่อถูกน้ำเมื่ออะไรนี่นะป่นออกมาบดออกมาละเอียดแล้วถูกน้ำ ก็จะมีสีเขียวเกิดขึ้นเวลาผสมกับมวลสารเข้าไป ก็จะออกมาก็จะมี คราบสีเขียวๆเกิดขึ้นอยู่บนองค์พระนะอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่อยากจะให้บรรดาญาติธรรมทั้งหลายที่ได้ฟังเล่าแล้วนี่ ก็ ให้ ฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับ เราจะสังเกตได้ไหมว่ายันเห็นไหม คือจะมีความคมชัดในเส้นของยันอยู่ตลอดแต่ส่วนของ ตัวหนังสือที่เป็นชื่อของหลวงปู่ก็มักจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับตรงนี้เราก็คือเวลาเราดูเราก็พยายาม ที่จะต้องศึกษาให้เข้าใจ นะครับก็ต้องดูลักษณะของการทำพิมพ์ขององค์พระ ว่ามีลักษณะที่คล้ายคลึงกันไหมนะครับเราก็มาดูโดยเนื้อหานี่มวลสารนี่ความเก่าเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนี่เราก็มาดูกัน เราจะได้รู้ว่า ลักษณะของเนื้อหามวลสาร ที่ผสมด้วยผงพายกุมารออกมานี่เป็นลักษณะแบบไหน เพื่อนๆก็จะได้เข้าใจกันจะได้ชมแล้วตั้งใจ ดูว่าเป็นแบบไหน ส่วน พิมพ์ต่างๆซึ่งก็อยากจะให้เพื่อนๆมีคน กำหนดไว้ว่ามีตำหนิที่ตรงโน้นตรงนี้มีเยอะนะครับ เขียนเอาไว้ว่าจะต้องมีจุดที่ตรงโน้นตรงนี้นะแต่ในขณะเดียวกันต่อมาก็ แต่ก่อนนี้ก็มีแค่พิมพ์เดียวนะครับที่เขียนเอาไว้ แต่ต่อมาก็มี เกิดขึ้นมามีบล็อกโน้นบล็อกนี้เกิดขึ้นมาก็มาทำบล็อกนั้นเป็น ตำหนิอย่างนั้นบล็อกนี้เป็นตำหนิอย่างนี้นะครับ แต่ถึงจะ กี่บล็อกก็ตามทีสิ่งที่ อยากจะ กำหนดให้เพื่อนๆได้เข้าใจก็คือ 1 เนื้อจะต้องเป็นลักษณะของเป็นก้อนๆนะครับเป็นก้อนๆ 2ก็คือเนื้อจะต้องมีคราบสีเขียวตามซอกเกิดขึ้นครับ ส่วน บอนนี่ก็มีทั้ง บอนเหลืองกับบอนทองบอนแดงกับบอนทองนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่2อย่างด้วยกัน ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ที่รับชมกัน ก็มีความเข้าใจกันก็คืออยากจะให้เพื่อนๆดู เนื้อหาขององค์พระนะครับมวลสารขององค์พระดูให้เพลินๆกัน ว่าลักษณะขององค์พระที่แท้จริงอ่ะมันจะต้องเป็นลักษณะแบบไหนนะครับดู แล้วก็ดูเป็น ให้เกิดว่าเราจะจับจุดเวลาเราดู พระผงพรายกุมารเราจะดูที่ตรงไหนก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูแล้วก็พยายามจับจุด ต่างๆให้ได้ ว่าเป็นลักษณะแบบไหน เวลาเราดูเราจะต้องดูยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ